ทำตัวยากนิดนึงตอนนี้
มาถึงวันที่พวกเรา อยู่ใน เรือนจำ
<laughs> จนได้
นะครับ
ขอไม่มีฟิล์มอยู่ในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
เลขาCamแล้วไม่มีแคมได้ไม่มีเลขา
มีฟิล์ม
มีเลขาได้ยังไง
อยู่นี่ไง
ขอโทษขอโทษ
เขาบอกว่าอุปกรณ์ iPad ห้ามทางนี้หนาวเลยเพราะว่ามีเอ่อโน้ตอยู่นั้น
โน้ต
แล้วเพลงกูล้วนกูด้วย
คือวันนี้แค่พวกพี่ๆหัวเราะแบบเมื่อกี้ ผมว่าพวกผมกับโอ๊ตมีความสุขแล้วนะ ใช่ผมแวะมาเติมเสียงหัวเราะให้พี่ๆนั่นแหละ ใช่
ร้อนมากเพราะมันไม่มีลม
เลขาCam สวัสดีค่ะเลขาCamค่ะ
สวัสดีครับ
ทำตัวยากนิดนึงตอนนี้
มาถึงวันที่พวกเรา อยู่ในเรือนจำ
<laughs> จนได้
นะครับ
ทำเรื่องดีๆกันบ้าง
เอา
ตรงนี้คือ
เดือนนี้เป็นแบบอีกเรื่องนะ
ใช่ตรงนี้คือทัณฑสถานบำบัดก็คือทุกคนที่อยู่ที่นี่คือ
เออคนอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
เอออธิบาย
เป็นเป็นผู้ต้องโทษเรื่องกับเรื่องยาเสพติดค่ะ
อ่
อ่า
อ่าประมาณนี้วัน
า
บ้า
นี้รู้สึกอย่างไรกับครั้งแรกเมื่อสักครู่นี้พี่ๆเคยเข้ามาแบบ
ไม่เคย
สมมติว่าสมมติตอบแบบตลกตลกนะผมจะพยายามทำเนี่ยเกี่ยวกับพวกทัณฑสถานเกี่ยวกับพวกการเรียนเพื่อให้ชาติหน้าถ้ามันมีจริงอ่ะชีวิตผมมันจะได้ดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ผมพยายามพูดแบบนั้นไปสมมติพูดเอาตลกตลกแต่ถ้าเรื่องจริงดีใจมากเพราะ
อ่า
อืม
ว่านี่ถือว่าเป็นงานมูลนิธิ วายไลฟ์ของเรา
ใช่วันนี้ ไวไลฟ์ มาช่วยเยอะมากเลย
ใช่หลายคนถามว่ามีไลฟ์หรือเปล่ามันมันมันไม่ได้นะเพราะว่าแบบมีเรื่องของแบบ privacy ของแบ่บของความที่เนี่ย
ใช วายไม่ไลฟ์
อ่ะแต่ว่าวันนี้เราเอาของมาให้เขาด้วยใช่ป่ะ
ใช่คือพี่ฟิล์มไปจัดการมาแล้วข้างหน้าเมื่อกี้
มีอะไรบ้างผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยยาสีฟันแปรงสีฟัน
ของใช้แหละ
ยาสระผมแป้งเย็นเพราะอากาศร้อนก็เลยคิดถึงแป้งเย็นเป็นเป็นหลักนิดนึง
งั้นแกะมาก่อนได้ป่ะ แกะแกะมาสักอันได้ป่ะ
ขอ ขอขอแบ่งสักกระป๋องได้เปล่า
แกะมา
เขาก็เริ่มโอ๊ะ
แกะให้วงอ่ะคนละกระป๋องก็ได้ป่ะ
มีคำถามค่ะด้วยความที่ไม่เคยมากันมาก่อน
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ตอนก่อนฟิล์มมาฟิล์มถามว่ามันมีแบบเคล็ดลับหรือสูตรหรืออะไรใดๆที่แบบถอยหลังเหมือนเห็นในในทีวีเยอะ
อันนั้นเป็นความเชื่อแบบเก่า
อืม
อ๋อฟิล์มทำเมื่อกี้
หันหลังเข้าจะได้ไม่กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
พี่เคยหันหลังเข้าแล้วจุก หันหน้าเข้าดีกว่า
อ๋อ
หมายถึงเข้าทัณฑสถาน
เคยหันหลังเข้าแล้วมัน เฮ้ย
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 เนี้ยตอนนี้ตอนหันหน้าเข้าดีกว่ามาสัมภาษณ์คนแบบเนี้ย
ไม่ work เออ
ฟิล์มจะได้อะไร
นั่นน่ะสิ
พี่ถามหน่อยแต่เอาเป็นว่าวันนี้เรื่องราวดีๆ
ใช่
ใช่
สนุกสนานกัน
ขอไม่มีฟิล์มอยู่ในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
เลขาCamแล้วไม่มีแคมได้ไม่มีเลขา
มีฟิล์ม
มีเลขาได้ยังไง
แคมอยู่นี่ไง
ขอโทษขอโทษเลขาCamแล้วไม่มีเลขาได้ยังไงเรา
ใช
คือ
่
เออ
พี่เพิ่งรู้นะว่าเงื่อนไขในการที่เราจะเข้ามาเนี่ยมันมัน
เยอะมากนะ
เยอะเหมือนกันนะอย่างเมื่อกี้พี่เคใส่กางเกงขาสั้นอ่ะไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ทำไมอะทำไมอะอยากรู้อะ
เขาบอกว่า
ไม่รู้อ่ะไม่สุภาพอ่ะ
ถือว่าเป็นแบบ
เมื่อกี้เขาบอกว่า
สถานที่ราชการป่ะ
อันตราย
แล้วก็มีเงินเนี่ยห้ามเอาเข้ามาเลยสักบาทเดียวก็ไม่ได้
เศษตังก็ไม่ได้นะ
ใช่
ห้าม
อ่าเมื่อกี้โทรศัพท์อุปกรณ์ที่จะทำให้แหลมคม
โทรศัพท์
อะไรเงี้ยไม่ได้เลย
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
บุหรี่
อ่า
ห้าม
ยาก็ไม่ได้ยารักษาโรคก็ไม่ได้
และที่สำคัญคือ iPad ก็ไม่ได้ เขาบอกว่าอุปกรณ์ iPad ห้าม ทางนี้หนาวเลยเพราะว่ามีเอ่อโน้ตอยู่นั้น
โน้ต
แล้วเพลงกูล้วนกูดูแล้ว เพราะว่าถ้าสมมติว่าห้ามเอา iPad เข้ากูกลับได้เลยนะ กูกลับได้เลยเพราะว่าตี by heart เลย
By heart will go on
by heart will go on เลย
ตื้อดื้อดื้อ
ไอ้สัส เละ
แล้ววันนี้พี่รู้ไหมคะว่าจำนวนพี่ๆกี่คน
ไม่รู้
เก้าร้อยกว่า
อ๋อเหรอนี่คือจำนวน
โอ้ยคนดูงานใหญ่เนี่ย
แล้วเท่าที่ฟิล์มทราบคือด้วยความที่นี่คือครั้งแรกๆของที่นี่เลย แล้วทุกๆทัณฑสถานอ่ะก็แบบมีความยินดีทำไมถึงมาที่นี่ทำไมไม่ไปที่อื่นบ้างอะไรอย่างนี้
อ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้า WHYLIVE ทำอยู่แล้วอะถ้างั้นงานหน้าส่งพี่ป๊อปไปกับกับอาร์ตก็ได้
ใช่
อ่า
ดังนั้นวันนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยพิเศษ
ซานี่ก็ได้
เพราะว่าเขาก็เลยจะเอาการถ่ายทอดเนี้ยมีอีก ยี่สิบสาม ทัณฑสถานที่จะได้ดูพวกพี่กัน
ฮะ เหรอโอ้งั้นถ้ากับคนดูนี่น่าเป็นหมื่นนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ปัญหาตอนนี้อย่างเดียวเลยนะกลัวเขาร้องเพลงไม่ได้
เขาร้องได้ค่ะ
ถ้าเรา
อะอย่างน้อยทีวีเรารู้ว่ามีแน่นอน
ภาพจำเรามันมีทีวีกลาง
อ่า
แล้วก็
ทีวีเรารู้แน่นอนแต่ว่า YouTube เนี่ยเพราะว่าเพลงเราหรือรายการเราเนี่ยมันไม่สามารถ on ฟรีทีวีได้อยู่แล้ว
พี่ๆบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาก็อาจจะได้ฟังหมด
อ๋อ
เพราะว่ายิ่งยิ่งสมมติเอารายการแบบโคตรคูลมาเปิดอ่ะ
อืม
มันจะเป็นการกระตุ้นความความแบบก้าวร้าวนะเพราะว่าชุดคำพูดที่ใช้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหมือนเหมือนที่เท่าที่คุณเข้าใจนะมันมีสามแบ่งเป็นสามกลุ่ม
อ่ะ
หน้าใหม่แล้วก็กลุ่มสองคืออยู่อีกสักพัก
อ่า
อยู่อยู่มาอยู่มานานแล้วแล้วก็ต้องอยู่อีกนานเลย
อ่า อ่า
อ่าและกลุ่มสามเนี่ยคือกำลังจะพ้นโทษ
อ่า
อ่าเขาแบ่งเป็นสามสามแก๊ง
แต่ละทัณฑสถานก็จะ ฟิล์มคิดว่านะมันอาจจะเรื่องการต้องโทษแตกต่างกัน เพราะอันนี้คือแบบเหมือนสำหรับบำบัดคนที่เป็นยา
เรื่องยาเสพติด
เรื่องยา
เสพติดเรื่องยาเสพติด
ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันเพราะว่าอย่างเนี้ยก็คือพอเราพิมพ์ลงไปในกลุ่มเนี่ยทางพี่โอ๊ตหรือว่าทางมูลนิธิ WHYLIVE ด้วยเนี่ยโอนเงินมาเลย
ใช
คือแบ่บว่าเราก็เราก็เตรียมทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละ
นี่เหตุผลที่ดีที่เรามีไวไลน์เพราะเรามีเงิน
อืม
สำรองเอาไว้ไงเห็นเราพอมันมีอะไรอ่ะเราช่วยได้เลย
ทำทันที
เดี๋ยวให้พี่พักก่อนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
อืม
ซึ่งไม่มีอะไรเลยแค่พี่ entertain หนึ่งชั่วโมงนี้เป็นเรื่องของพี่ทั้งสองท่าน
สบายมาก
คุยกับนักดนตรีก่อนว่า
<laughs> ใช่
อะไรบ้างนะคะ
ก็รอคุยนี่แหละแต่ว่าฟิล์มไม่เสร็จสักทีก็เลยแบบ
เออ
พักสักครู่ค่ะ
รถไฟขึ้นก่อนเลย
เอาจริงๆนะ สาวๆ พี่สาว น้องสาว เพื่อนๆ เป็นงานที่ผมกับโอ๊ตน่าจะตื่นเต้นสุดในรอบ สิบแปด ปีของการร้องเพลงเลยนะ นี่แล้วยึดแบบยึดโอ้โห
แล้วจุดการสั่นนี่คือตะเกียบ
โอ้โหจริงว่ะ คือวันนี้แค่พวกพี่ๆหัวเราะแบบเมื่อกี้ ผมว่าพวกผมกับโอ๊ตมีความสุขแล้วนะ ใช่ผมแวะมาเติมเสียงหัวเราะให้พี่ๆนั่นแหละ ใช่ งั้นผมจะเริ่มดูแลทุกคนด้วยเพลงแรกเพลงนี้นะ ดีใจที่ได้เจอนะ
สาวจ๋าเสียงดังๆหน่อยพี่สาวจ๋า แม่แก้วคนเงินและเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผ่แดงก็งามแท้ลาหน้าตาลุกขึ้นใจเทวดาไอ้บอกเลยว่ามันโอดตกโดนใจขอสารภาพตามตามตามตรงมงลงมงลงแม่นว่านางสาวไทยจะได้แต่งงานหรือจะมีลูกสาวต้องรอหลายๆเพราะว่าลูกสาวได้
เอาจริงๆนะน่ารักมากๆนะ
สนุกไหม
คือ
สนุกนะ
มันไม่ใช่ว่ามาแล้วเขาคือเขาก็ฟังเพลงฟังอะไร
ใช่
นะเมื่อกี้ โฟร์อีฟ ลั่นเลยนะเนี่ย
จริง
ถามแบบรายการทีวีค่ะ วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างกับงานวันนี้คะ
happy มากครับ
คือก็อย่างที่
อยากมาอีกนะ
วันนี้มันร่วมๆกันหลายฝ่ายเนาะแต่จริงๆมีอะไรแบบเนี้ยก็
อืม
ไม่ต้องเกรงใจกันชวนมาก่อน
อืม
ถ้าว่างเดี๋ยวมาเพราะว่าชอบอยู่แล้ว
พี่ๆไปก่อนเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะ เราไม่ค่อยได้ คือคือเราเล่นงานกัน
หมายถึงว่าประสบการณ์การร้องเพลงในที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทเหรอ
โห เหมือนเหมือนร้องเพลงอยู่แบบกลางทะเลทราย อยู่ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสนุก
เอาเป็นว่านะคะ
หนุกหนุก
เพื่อให้ทั้งพี่ๆสบาย ทั้งพวกเราก็เล่นได้ง่าย เจอกันช่วงแบบปลายปลายปีหน่อย เย็นเย็นลมลมๆ อะไรอย่างนั้นไหมคะ นี่วันนี้ประสบการณ์ที่เยอะมากนะ เก้าอี้นั่งที่พี่
โอ้โหเก้าอี้ประธาน
เป็นไงคะ
โอ้โห
ที่พยายามเลี่ยงมาทั้งชีวิต ที่ตอนเด็กๆที่เวลาเรามองเก้าอี้รู้สึกว่าไร
ไว้ ไว้
อ๋อไว้
ไว้
คนแก่
นั่งไม่สบายเลย
ไม่สบาย แข็งอย่างนี้เลย
ไม่สบายทั้งกายภาพและความรู้สึกเลย
ถูกต้องแล้วหลังตรงไม่มีเอียงไม่มีแบบ
สำหรับคนมีวินัยเท่านั้น
หรืออาจจะเป็นเก้าอี้ที่เอาไว้รักษาอาการออฟฟิศซินโดรมเพราะคุณต้องนั่งหลังตรงตลอดเวลา
ไม่ท้ายแล้วค่ะ จบละเลขาCam ก็
อุ้ยอุ้ย
คุณรู้สึกยังไงบ้างแบบคุณอยู่ข้างล่างอ่ะ
เลขาแคมเหรอ
คุณอยู่แบบข้างล่างอ่ะ
มีจังหวัดเราได้เต้นเหมือนกัน
คุณเลขาคุณคุณนั่งคุณ
อุ้ยวันนี้ไม่
เดิน
เป็นคนดำเนินรายการ
สั่นนะ
เดินเหนื่อยรู้สึกดีค่ะ แต่ว่าแค่มันร้อนไปแค่นั้นเองนอกนั้นมวลรวมแบบ พี่ๆเขาก็ได้ยิ้มตลอดเวลา
สนุกนะ นะนะนะ
ใช่ใช่ก็เหมือนที่อาจารย์ตาลบอกแหละก็เรียนเหมือนพี่ฟิล์มแหละเขาบอกว่ามันบางคนเนี่ยเขาจะกังวลเรื่องถ้าออกไปแล้วจะเริ่มต้นใหม่ยังไงเราก็ต้องมาเหมือนแบบมอบความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีเอาวิชาการอะไรมา
ว่าคนข้างนอกก็พร้อมต้อนรับ
ใช่
ใช
เนี่ยประมาณนี้เองตัวนี้ชอบอันนึงตรงที่เขามีถ่ายทอดไปที่จังหวัดอื่นด้วย
่
ใช่
คือเหมือนเราเล่นทีเดียวอะแต่ว่าน่าจะไปอีกยี่สิบกว่าจังหวัดนะ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวปีนี้เราจะเป็น เอ่อ รถรถทัวร์ไหม
สัญจรเหรอคะ
รถทัวร์เลย
รถทัวร์
เขาเรียกรถทัวร์ปะที่แบบเราจะไปทุกจังหวัดเลยอะ
ทัวร์ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ทัณฑสถาน
ใช่
ไวไลฟ์
ก็ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะแล้วก็มูลนิธิไวไลฟ์ด้วยที่
ยินดีมากครับ
มานะก็แบบขอบคุณจริง
สบายมากเลยไม่ต้องขอบคุณเพราะมูลนิธิไวไลฟ์มูลนิธิพวกเราอยู่แล้ว
วันนี้
ใช่
วันนี้ท่านประธานและเหรัญญิก
ครับผม
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า
ชอบมากชอบเวลาเซ็นมากเห็นแล้วงี้
ว่า
ไออาร์ตรองประธาน
รองประธาน
พี่อาร์ตเป็นเลขา
เอาไว้เอาเป็นเลขาเหรอ
ใช่ค่ะพี่ป๊อปเป็นรอง
วันนี้ประธานเลย
พี่ว่าเป็นรองประธานอันนี้เห็นแล้วยิก
ประธานเลย
เฮรันยิก
เอ๋
ไอ้แม่งไว้ใจใครไม่ได้ทุกคนเลยอ่ะ
เนอะ
ตั้งแต่มึงแล้ว
ไม่แล้วพี่ปิดรายการใช่ไหมคะ
ครับพี่ว่านเชิญ
จบแล้วไงเมื่อกี้พูดกันครบถ้วนเลย
จบแล้ว happy แล้วก็
จบด้วยกล้องฮีทเลย
ที่พูดเมื่อกี้อ่ะพูดจากความรู้สึกจริงๆว่ารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนอ่ะมีโอกาสทำผิดพลาด เพราะว่าถูกป่ะ
อืม
ที่แบบพี่ๆเขาต้องมาอยู่เนี่ยเพราะทุกคนทำผิดพลาดเราก็เคยทำผิดพลาดทุกบ้านทุกคนเคยทำผิดพลาดหมดแต่ว่าผิดแล้วเราจะเรียนรู้จากความผิดนั้นได้ไงฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือ ที่เราอยากเข้ามาเราอยากมาให้เข้ากำลังแบบให้กำลังใจว่าเฮ้ย
ให้กำลังใจเขา
จริงๆแล้วถ้าเขาออกไปเขายังมีโอกาสที่ ดีอยู่อย่าไปด้อยค่าตัวเองอะไรก็คือพวกเราก็พร้อมที่จะ เปิดรับ
ใช่
เจอกันก็ทักทายกัน
เออหรือไม่แน่
ยิ่งบอกว่ามาเจอที่นี่นะเราจะยิ่งแบบ
ไม่แน่เราอาจจะได้ร่วมงานกันด้วยนะในวันข้างหน้านะอย่างนั้นเลย
ใช่
แต่กว่าพี่ๆเขาจะดูวันนี้ก็อาจจะนานหน่อยเดี๋ยวเราส่งมาให้เขาดู แต่คนที่ดูก็อยากพยายามเข้ามาในนี้
ใช่
ดูข้างนอก
ไม่ใช่ว่าเอออุ้ยสนุกดีเห็น
เอาเอาเอา
สนุก
พี่เอางี้
โดนเส้นเหรอ
โดนเส้น
โดนเส้นเหรอ
เอาไปปิดที่อาจารย์ตาลไปปิดรายการให้เราหน่อยอาจารย์ตาลปิดรายการเลขาแคมให้เราหน่อย
เออปิดปิดอันนั้นน่ะดีๆ มาปิดตรงนี้มันเละเทะอยู่แล้วเราก็รู้
ก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณโอ๊ต ขอบคุณว่าน แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ